สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนเนาะ
Flying burgers are
มื้อนี้เฮาสิไป
พิพิธภัณฑ์ลู Flying is not real at all.
museum เนาะพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เนาะจ้ะ เนาะทางนี้เพิ่นเอิ้นเนาะ เด็กน้อยเต็มรถเลยจ้ะเลิกโรงเรียน
Fine.
เลิกโรงเรียนแล้วเฮาก็ไปกันเนาะจ้ะ เด็กน้อย เด็กน้อยม่วนกรุบเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวเฮาไปกันเลยเนาะไปเบิ่งเนาะมันสิเป็นจังไดเนาะจ้า นะให้มันด้วยเด้อ
หัวเหรอ
ลูก
Look at
นึกว่าผัว ไอเอ็ดเด้อดังกว่าเพื่อนเนี่ยดังกว่า
Samantha,
เพื่อนๆเลยเด้อไอเอ็ดเนี่ยพากันเล่นเกมอยู่ในนี้เด้อ
can you 98, 99, please. Lick it! Why are you getting the tiny ones? And I'm just you are the baby. Who's that? Naya?
เออไม่เคยมานะทางนี้เนาะ
Yeah? You are now. I know how Naya looks like.
ไปยังไง วะ
I'm Raya. Now
โอ้ย
two things. Our whole entire bed for a bunk.
อันนี้เขาก็มาหอดแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวเขาสิย่างเข้าไปเนาะ สิบอกว่าห่อนแห้งเนาะ ช่วงบ่าย 3นี่แห้งห่อนเนาะจ้ะ เขาก็ย่างไปเป็นแก๊งหันเลยเนาะจ้ะ ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะจ้ะ บรรยากาศแถวนี้งามคักจ้ะ อยู่ข้างนอกอันพิพิธภัณฑ์เนาะจ้ะ Let's go Amanda แถวนี้ต้นไม้สีหลายเนาะจ้ะ ไปเบิ่งแมวแล้วจ้ะบ่สิมาเบิ่งพิพิธภัณฑ์เขาก็มาเบิ่งแมวเนาะจ้ะเนาะ ว่านหางจระเข้ด้วยจ้ะหลายแห้งเนาะเป็นปลาเลยเนาะ เป็นปลาเลยจ้ะ อันทีเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยก็คืนก็จะเปิดไฟงามๆเลยจ้ะ เออ คนหลายจ้ะ อันนี้ก็วิวเนาะจ้ะ วิวทั้งบ้านเฮาเนาะ แล้วก็ซูมเข้าไปทางในเมือง มีประตูค่อยเขามาเทอละสามคนเนาะจ้ะ จำลองเนาะจ้ะเนาะก็คือหมองที่เขามาอยู่เนาะจ้ะ หมองจำลองเพิ่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดจำลองเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเนาะจ้ะโมนาลิซาเนาะ โมนาลิซา
Museum or it's not.
อันนี้ก็จะเป็นพวกหินเนาะจ้ะเนาะ พวกหินเนาะจ้ะ
There.
อันนี้เนาะภายในพิพิธภัณฑ์เพิ่นเนาะจ้ะก็โซ่แบบนี้เนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นพวกไหเนาะจ้ะเนาะพวกไหโบราณเพิ่นเนาะจ้ะเป็นทองคำกับเป็นเงินเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เป็นทองแดงเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นของโบราณโบราณเพิ่นเนาะจ้ะ มีแต่งามๆเนาะ อันนี้ก็เป็นหน้ากากทองคำเนาะจ้ะ ทองคำเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นจานเนาะจ้ะ จานสมัยโบราณเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เราก็บ่รู้เนาะจ้ะว่ามันเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นหินเนาะจ้ะหินแกะสลักเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกดาบเนาะจ้ะพวกขวานเนาะ เสื้อเกราะเนาะจ้ะ ใช่ไหม ใช่คัมภีร์ไหมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคัมภีร์เนาะจ้ะคัมภีร์โบราณของเพิ่นเนาะ พันปีว่าซั่นพี่น้องพันปีเราก็บ่เคยเห็นเด้ก็เพิ่งสิเห็นนี่จ้ะ พันปีว่าซั่น ถ้วยจานนี่ล่ะพี่น้องโบราณเนาะมีแต่ของโบราณในนี่ บ่แม่นว่าเด้อพี่น้องของโบราณ งามเด้อเพิ่นแต้มลายได้จั่งใดเนาะจ้ะเนาะงามคักจ้ะ พี่ออย ถาด ไหนอะ
어, 예쁘네. 어, 보물상자다. Treasure.
มีแต่งามๆเนาะจ้ะ รุ่นสมัยก่อนเพิ่นเฮ็ดงามเนาะจ้ะเนาะ งามเนาะจ้ะ อันนี้สไตล์อินโดหรือเปล่าเนี่ย ฝรั่งสไตล์ฝรั่งเนาะ อันนี้สมัยก่อนเนาะจ้ะ หมวกรบ หมวกรบสมัยก่อน เป็นมีดเนาะจ้ะ Sesame look like koi.
I don't
หีบสมัยก่อนเนาะจ้ะ อันนี้ของ Japan เนาะจ้ะ ของ Japan เด้อนี่ โต๊ะนี้มาจากอิตาลีเนาะจ้ะ ของอิตาลีจ้ะ งามแฮงเนาะจ้ะ อันนี้ของฝรั่งเศสจ้ะ เรายืนดูเหมือนไปดูหนังเลย
Place with beanbags. Where's the place with beanbags?
เก้าอี้สวยมากเลยอ่ะ
And then we could play tag. Yeah.
มันเหมือนเจแปนนะพี่ออย
Circle tag. Why would I want?
จักรยานนะ ไซเคิลเนาะ เป็นหม้อเนาะจ้ะเนาะหม้อใบใหญ่แห้งเนาะจ้ะ เนาะหม้อนี่ก็เป็นของซาอุอาระเบียเนาะจ้ะ หม้อนี่เป็นของเพิ่นเนาะ เฮ็ดกับข้าวหลายบ่ รถรีไซเคิลนี่ก็เป็นของฝรั่งเศสเนาะจ้ะ เป็นของซาอุเด้อจ้ะ เป็นของซาอุอาระเบียเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศอยู่ในโดมเนาะจ้ะเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ในโดม เมื่อยโอ้ยเด่นกันอย่างเมามันเลย ม่วนม่วนกรุบเลยแหละพวกนี้มัก มักหลาย Do you have fun, Amanda?
Yeah.
Yeah. นี่เขาก็เริ่มสิแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะซุ่มเขาก็พากันไปกินไอติมต่อเนาะจ้ะ มารอทาไอติมเนาะ กินไอติมกันเนาะจ้ะ
Cookie and cream. Mine is cream. Popping cotton candy.
ขนมให้เด็กซื้อไอติมให้เด็กน้อยกินเนาะจ้ะ
Candy.
พากันสี่ยังไงเลยเนาะ ว้าว คนละอันคนละอันเลย Yummy I ate. เด็กน้อยไปเบิ่งเต่าเนาะจ้ะเนาะเต่าอยู่ในน้ำเนาะจ้ะ เขาก็สิมีกาดเนาะจ้ะ หลังคาเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ด ทันสมัยคักจ้ะ หลังคาพิพิธภัณฑ์เนาะจ้ะ อยู่ในน้ำสิมีเต่าทะเลเนาะจ้ะเนาะ มีตั้งบักหลายๆตัว อันนี้ก็เต่าเนาะจ้ะเนาะมันเอาหัวขึ้นมาเนาะจ้ะ มันก็ว่ายไปว่ายมาเนาะเต่าทะเลเนาะ ก็พากันเบิ่งแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะมานั่งท่าเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยยังย่างเล่นอยู่เนาะจ้ะ แล้วเขาก็มานั่งท่าเขาเนาะจ้ะ เอาสิพากันกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะ มารับเอาขวดน้ำเขาบ่ให้ถือขวดน้ำเข้าไปเนาะจ้ะถ้ามารับเอาขวดน้ำแล้วเขาก็สิกลับบ้านกันเนาะจ้ะเนาะ
What is it? See anything?
อันนี้บรรยากาศข้างนอกด้วยจ้ะ
If I pick up
อยู่ในนี้เขาสิปล่อยน้ำเข้ามาแล้วก็มีเต่าเนาะมีเต่าพร้อมเนาะจ้ะเต่าทะเลเนาะ อันนี้กันเนาะจ้ะ ไปเบิ่ง park เขาว่า park ที่ข้างนอกงามเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งมันสิงามบ่ อันนี้กันเนาะจ้ะ ไปเบิ่ง park เขาว่า park ที่ข้างนอกงามเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งมันสิงามบ่ เออนี่แหละ park เขาบอก park
What they call them.
เนี่ย
โดนลั่น
นี่แหละ park เขาให้เราเม้นด้วยว่า park เป็นยังไง มีแต่ต้นไม้เดี๋ยวมันไม่ใช่ park แบบไอ้นี่
กินอะไรดีอะ
บรรยากาศข้างนอกเนาะจ้ะ แล้วเราจอดรถไว้ตรงไหนพี่ออย
จะกินเกาหลีเหรอ คนเป็น1,000
เปิดใหม่นะ
ไอเคส
What?
มารีน่า เกาหลี
อันนี้ต้นไม้เพิ่นก็งามเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือแก่งของเฮาเนาะจ้ะเนาะ แม่นว่าสิบ่ฮ้อนเด้อพี่น้อง ฮ้อนเอายังคักนี่แหละ Yeah.
Yeah.
Janine, Sammy, do you have fun?
Yeah.
Do you have fun? What do you see today?
I saw bean bags.
See a lot of things?
I saw lots of books and I saw lots of statues.
Yeah, so many country, no?